ทุกคนทุกคนผมขอชุบผมขอชุบผมขอชุบ มา เนี่ยทุกคน skill ของคนนี้นี่ที่ว่าปุ๊บชุบเร็วๆแล้วก็ได้เลือด
ดาวดาวดาวตัวเดียวตัวเดียวที่ผม
เนี่ยชุบกันหมดเลย ชุบกันเร็วมากคน
Double kill.
เนี่ยทุกคนเมื่อกี้ชุบกันเร็วมาก โอเคก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ช่อง Filter Gaming ก็มี Free Fire
ตอนนี้นะครับก็ใกล้เดือนใหม่นะครับกิจกรรมหลักก็คือโอเคนี่ครับสิ่งขั้นสูงประจำซีซั่นที่ สี่สิบ นะครับ Pre-order รับกล่องตายนี่ครับ
ก้นกบไทยก็เท่มากครับมันแบบ
แมงป่อง อืม
กิ้งก่าแล้วก็มีสายฟ้าด้วย
แมงป่องแมงป่อง
เป็นแมงป่องนะเท่มากทุกคนเหมือนงูเหมือนงูฉกเลยอะ
โอ้นี่คือแอนิเมชันครับ
เป็นคนตัวอ้าวตายนี่ครับนี่คือตัวกิ้งก่าผู้หญิงเออเอาเอาอันนี้มา แล้วก็ได้อะไรอ่ะ มันจะเป็นสกายวิงหรือเปล่าไม่รู้ครับแต่สกายวิงชัวร์ว่านะจังหวะนี้หัวไปดึงครับปักปืนอักมา อักยิงเงี้ยเลยตายแล้วอือหือ ตีดิโอ้ยเอาปืนอะ โอเคครับกล้องวงจรปิดเราก็โอ้
นี่ครับชุดผู้ชายประจำซีซั่นแล้วก็ชุดผู้หญิง
กระโดด ทุกคนเห็นทุกคนเห็นอะไรไหมทุกคนเห็นนะไหมที่มันเป็นเอ่ม มังกรน่ะมันคือสกายบิงครับ
ได้มีหนึ่งกิจกรรม นี่ครับประสบการณ์เอาตัวรอดแบบเต็ม max นะครับ
ใช่แล้วซึ่งมันเป็น
เปิดลงทะเบียนล่วงหน้า Free Fire Max นะครับเข้าไปดูเลยนับถอยหลังนะครับอีกยี่สิบแปดวันนะครับ
ใช่แล้ว ใช่แล้วก็จะมีตัวกิ้งก่าวิ่งมา
ก็จะเอา Free Fire Max เข้ามาแล้วนะครับในเซิร์ฟไทย
ใช่แล้ว Free Fire มันก็จะเข้ามาในเซิร์ฟไทยแล้วนะเพิ่งมาประมาณสามสิบวันนะทุกคน
นี่ครับลงทะเบียนล่วงหน้าถ้ายอดถึงนี่สองแสนคนได้กางเกง
ใช่ถ้าสิ่ง
สี่แสนคนได้ตั๋วหกแสนคนนี่
ได้หน้าตา
แปดแสนคนได้
ไอบอร์ด
แล้วก็หนึ่งล้านคนได้ทรงผมผู้หญิงนะครับ
ผม ใช่แล้ว
เปิดลงทะเบียนล่วงหน้านะครับนี่ครับแล้วก็เชิญเพื่อนก็ได้นะครับ
เชิญเพื่อนก็ได้นี้ไปเลย
นี่สองคนได้ตั๋ว diamond นะครับแล้วก็ห้าคนได้ชุดผู้หญิงไปเลยนะครับนี่ชุดผู้หญิงเชิญเพื่อน
ใช่แล้ว
แล้วก็นี่นะครับ
นี่ครับใครเป็นสุดยอดเชิญเพื่อนนี่เอาไปเลยครับผู้ชายนี่เอาไปเลย
สิบอันดับสูงสุดได้ชุดผู้ชายไปเลย
ใครแบบเชิงมืดเก่งสุดเลยจะได้วันนี้เอาเอาไปเลย
นี่ครับประสบการณ์ระดับล็อบบี้สามร้อยหกสิบองศา แล้วก็ภาพชัดเจนขึ้นนะครับแอนิเมชันใหม่
มาแล้ว
นี่สร้างเมืองของคุณ
ครับนี่คือ
นี่ครับล็อบบี้สามร้อยหกสิบองศา
ล็อบบี้ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ครับล็อบบี้
แล้วก็นี่เกาะสวรรค์แบบเต็ม
แผนที่
max ครับ
นี่คือเกาะสวรรค์ใหม่ล่าสุด
นี่ความคมชัดกราฟิกรายละเอียด โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อีกหนึ่งเดือนได้เล่นกันแน่นอน Free Fire Max
ใช่แล้ว
สำหรับคนที่เครื่องแรงๆนะครับ แต่เครื่องไม่แรงก็ไม่ต้องเสียใจนะ ยังเล่นได้เหมือนเดิม ยังเล่นข้ามกันได้นะครับ ระหว่าง Free Fire Max กับ Free Fire เก่า
ใครที่แบบถ้าใครที่เครื่องแรงๆผมบอกเลยไม่มีวันหลุดก็เป็นได้นะ
แล้วมาวันนี้ของเราครับ ตัวละครใหม่ ทิวาเตอร์ได้มาแล้วนะครับ จากรับฟรีวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ตัวทิวา
ใช่แล้วเราต้องใส่เทมาโร่ไหม
ใส่แทงให้โตะดีกว่า
โอเค ที่วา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 
ก็วันนี้เตอร์จะเอาตัวละครทิวาเลเวลห้านะครับ มาแทนฮายาโตะ
กิลเตอร์ก็ตอนนี้เหลือแม็กซิม แล้วก็โคโน่แล้วก็
มาโล
มาโร่ครับ ซึ่งผมไม่อยากเอา skill กดใช้อย่างเช่นโคโน่ออกไปเลยครับ
เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามันใช้อะไรบ้าง ตัวทิวาก็คือช่วยเหลือชุบเร็วขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อชุบสำเร็จจะได้เลือด สามสิบห้า หน่วยภายใน ห้า วินาทีนะครับ
ใช่แล้วซึ่งเราซึ่งพี่ๆเขาก็ต้องไปด่านั่นแล้วผมไปชบ
โอเค เดี๋ยวนี้เรามาลองเกมจริงเลยครับ มีพี่ๆมาสามคนนะครับ มีพี่ตอม
มีพี่
บาติน แล้วก็พี่เพชรครับ
พี่เพชร
โอเค เดี๋ยวไปลงแรงเลยครับ ดูว่าชุบกันขนาดไหน
ฮัลโหลปนใหม่นะครับ
ว่าชุบเร็วหรือไม่เร็วนะครับ ไปเลย ทิวา ชุบ เร็วไหม ก็ถือว่าเร็วนะ
นี่ไงนี่ไงครับเพิ่มเพิ่มเพิ่มเลยนะ
เพิ่มเลือดด้วยนะ
เพิ่มเลยอยู่เพิ่มเลยอยู่
เพิ่มเลือด โอเค ไปตัว
น้องหนึ่ง
เอาดิลองซุป
ทุกคน
เอานี่นะครับ ทักษะการชุบของทิวาเร็ว
นี่ นี่เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดพี่จำเพิ่มเลือดนี่
ล็อก เลือดเพื่อนก็เด้งขึ้นมานะครับ นี่ โอเค
มีเลือดเท่าไหร่ตอนเนี้ย
นี่นะครับสกิลของทิวา
ต้องเอาโอลิเวียมาด้วยถ้าเกิด ถ้าเกิดเอาโอลิเอโอลิเวียมาเลือดได้ร้อยสามสิบ
ขอขอชุบพี่ผมขอพี่ผมขอชุบ ให้ทุกคนชุบเอ้าโอเค ได้แล้วเนี่ยทุกคนแล้วก็ได้เลือดเพิ่มนะ ให้ทุกคนชิวาเพิ่มเลือด ผมขอผมขอชุบผมขอชุบผมขอชุบ เนี่ยครับเพิ่มเลือดเออเป็นไงเพิ่มเลือดอีกแล้ว ขยับมาขยับมา โอเคนี่ครับตัวชิวาโอเค ไหนอยู่ไหน
ด้านหลังด้านหลัง
เอ้ยมันระเบิดมา มานี่มันมานี่เดี๋ยวมันมานี่ น้องหนึ่ง ทุกคนทุกคนผมขอชุบผมขอชุบผมขอชุบ มา เนี่ยทุกคน skill ของคนนี้นี่ชื่อว่าปุ๊บชุบเร็วๆแล้วก็ได้เลือด
ได้ได้ได้ตัวเดียวตัวเดียวที่ผม
เนี่ยชุบกันหมดเลย ชุบกันเร็วมากคน
Double kill.
เนี่ยทุกคนเมื่อกี้ชุบกันเร็วมาก มีเวลาไม่กี่วิเองโอ้โหแล้วไอ้วัว
ปาระเบิด
เอาไอ้อัดตัว
เร็วๆเหลือตัวเดียวแล้วเบืองระเบิด
หัวแตก
Double kill.
หัวแตกหนึ่งหัวแตกหนึ่ง หัวแตกสองหัวแตกสอง
ไป นานแล้ว
หัวแตกสามหัวแตกสาม
เฮ้ยมันชุบกัน
Double kill.
ปักระเบิดหมดตี้โอ้โอ้โห เอ็กแล้วเอ็กแล้วเอ็กคันเอ็กคันแต่ไม่จึงกดท่าไม่ทัน บอกเอ็กอีกแล้วแหละ โอเค
นี่นะครับ skill ของทิวา
นี่ชุบอย่างเร็วเลยแล้วก็เพิ่มเลือดปุ๊บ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 
ก็เพิ่มเลือดโอเค
แต่มันจะเพิ่มเลือดช้าหน่อยนะดูดิปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ่าเพิ่มมาแล้ว นี่ครับเลือดสิบสี่
ของดาวแหละ
เต็มท้าย
เอ้ยโดนระเบิดโดนระเบิดตัวนึง
ได้ได้ได้
วิ่งโยนไปโยนมาโดนเฉย
First blood.
เอ๊ะ
ดาวหนึ่ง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 โดนระเบิดดาวหนึ่ง
หัวท้าทาย ไว้
ไอ้วอลใหม่มันเป็นจัง ได้ก็ได้ ดาว
ผม
หัวอยู่ด้วย
Triple kill.
สวย
ตัวท่า ตัวท่าแขน เอาโชว์ท่าหน่อย
นี่
เตอร์แต่งตัวตึงไปแล้วแล้วพี่จะแต่งตัวกากไป
นี่ โอเค ปิดคลิป
โอเค ก็ประมาณสำหรับตัวละคร
ทิวานะครับชุบเพื่อนได้เร็วขึ้นแล้วก็
ครับ ดอก
เพิ่มเลือดให้ด้วยนะครับ
แล้ว ใช่แล้วแต่มันจะเพิ่มเลือดช้านะ
โอเค
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ